สวัสดีครับ มาพบกับ KruPOB นะครับ วันนี้ก็จะ นำข้อมูลที่ได้จากนักเรียน ที่สอบรายวิชาวิทยาศาสตร์ ในสาระเทคโนโลยีนะครับ มีเด็กบางคน บอกว่าไอ้ตัวที่ข้อที่เป็นการเขียนโปรแกรม นะครับ ไอ้บล็อกแรก เด็กจำไม่ได้จำได้แค่คำว่า point กับคำว่า direction ผมก็มาเดาว่าน่าจะเป็น point in direction 90 อันนี้เลข 90 เด็กบอกมานะครับ และมีรูปปากกา รูปปากกานี้น่าจะเป็น pen down มากกว่า pen up นะครับ น่าจะเป็น pen down มากกว่า pen up แล้วก็มีคำสั่ง repeat 6 รอบนะครับ ก็คือทำซ้ำอยู่ 6 ครั้ง แล้วก็ มี move ข้างใน repeat จะเป็น move 60 step บางคนก็บอกว่า 90 step บ้างนะครับ แต่ก็ดูแล้วไม่น่าจะมีผลอะไรนะครับ 60 ไม่ว่าจะเป็น 60 หรือ 90 เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ แล้วก็คำสั่ง turn left ก็คือเลี้ยวซ้าย 120 องศา ทำซ้ำอยู่ 2 รอบ นะครับ ทำซ้ำอยู่ข้างในนะครับคำสั่งเดิม move 60 หรือ 90 step นี่แหละนะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้และสุดท้ายก็ อยู่ที่ move 60 step นะครับ ถ้ามองตามนี้นะครับ จะปรากฏว่าจะเห็นว่า ไอ้ move บรรทัดสุดท้ายกับ move บรรทัดแรก เมื่อมันมาอยู่ในวนในทำซ้ำเนี่ยนะครับ เมื่อมันมาอยู่ในทำซ้ำเนี่ย ทำซ้ำ6รอบเนี่ย จากที่มันเคลื่อนที่ไปถึง 6 ไปที่ 60 พอมันวนมาอีกมันจะเคลื่อนไปอีก 60 ก็แสดงว่าเส้นที่มันจะลากไปเนี่ย ต้องเป็น 120 step นะครับ ดังนั้น ถ้ามันเป็นรูปร่างเนี่ยรูปร่างมันจะต้องต่อกัน นะครับรูปร่างจะต้องต่อกัน เดี๋ยวมาดูนะครับ มาดูใน เดี๋ยวผมจะลองทำในโปรแกรม Scratch ดูนะครับ โปรแกรม Scratch สักครู่นะครับ จากโปรแกรม Scratch นะครับ เมื่อกี้ นักเรียนว่า point in direction 90 แล้วก็ pen down pen down pen down เสร็จ มีวนซ้ำ มี repeat นะครับ วนซ้ำ วนซ้ำอยู่ 6 รอบ ส่วน move เนี่ย บางคนก็ว่า 90 บางคนก็ว่า 60 ครับ ขอเอา 60 ก่อนแล้วกัน แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย 120 อันนี้พูดตรงกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น move อีก 60 นะครับ อันนั้นคำตอบที่ได้ อันนี้น่าจะเป็นแบบนี้นะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะมี บรรทัดเพิ่มหรือลดจากนี้หรือเปล่า คำตอบก็คือแบบนี้นะครับ ถ้าใส่ 90 ล่ะ เป็นยังไงนะครับ ใส่ 90 บางคนบอกว่า 90 ตัวเลขมันเหมือนกัน 90 ก็จะเป็นแบบนี้ รูปร่างที่ใหญ่ขึ้น เดี๋ยวขอเอาคำสั่งเคลียร์มาใส่ก่อน ลบทั้งหมดครับ จะให้ดูง่ายๆนะครับ 90 จะเป็นแบบนี้ ถ้ามีเพิ่มอีกไหม ถ้ามีเพิ่ม ถ้ามีเพิ่มมันจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ 60 ไม่รู้ว่าเด็ก พูดมามีกี่บรรทัดนะ น่าจะมีประมาณนี้แหละมั้ง นะครับ ถ้าข้างในมี 1 2 3 จะเป็นคำตอบแบบนี้ แต่ถ้าข้างในมี แค่นี้ คำตอบคนละอย่างเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ ให้นักเรียนเลือกดูแล้วกันนะครับว่า คำตอบที่ให้มาเป็นแบบไหนนะครับคำตอบที่ให้มาเป็นแบบไหน เนาะ ออกกัน นะครับ ก็จะมี2แบบนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้แหละ นะครับ ประมาณนี้ ก็จบการเฉลย เพียงคร่าวๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอของสทศ.เขา สำนักทดสอบทางการศึกษาเนี่ย ก็ต้องรอให้สทศ.เขาเอา ข้อสอบมาเผยแพร่ต่อไปนะครับ ถึงจะหาคำตอบที่ถูกต้องได้นะครับ และทีนี้มีเด็กนักเรียน บางคนมาถามอีกข้อหนึ่ง มันจะเกี่ยวกับเว็บไซต์ในการใช้อ้างอิงข้อมูลมี .com .mi .th อะไรอีกนะ .ac .th อะไรอีก .int นักเรียนถามว่าเว็บไซต์ไหนสามารถใช้อ้างอิง ได้อ้างอิงข้อมูลได้ มันตอบได้ทั้ง3ข้อเลยนะถ้าอ้างอิงข้อมูลนะครับ ใช้อ้างอิงได้ ทั้ง mi.th ก็เป็นหน่วยงานทางทหาร .ac.th เป็นหน่วยงานของสถานศึกษาโรงเรียนมหาลัย .int เนี่ยก็จะเกี่ยวกับ หน่วยงานที่เป็นสากลนะครับ international นะครับ ส่วน .com เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับร้านค้าบริษัท ธุรกิจอะไรต่างๆนะครับ ใครจะเปิดก็ได้ความน่าเชื่อถือก็จะน้อยหน่อย แต่เข้าใจว่าโจทย์น่าจะถามว่า ไม่สามารถอ้างอิงได้มากกว่านะครับเพราะถ้าอ้างอิงได้มันตอบ3ข้อเลยนะครับ แต่ถ้าไม่สามารถอ้างอิงได้ที่มันไม่เหมือนเพื่อนก็คือ .com นะครับ .com ก็ เป็นยังไงก็แล้วแต่ นักเรียนนะครับว่า คำตอบ มันจะตรงกับที่เรา ทำไปหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็คือจาก เด็กบางคนที่จำ ข้อสอบ แล้วก็มา ซักถามนะครับก็เลยตอบเท่านี้ นะครับ บางทีเด็กอาจจะจำได้ไม่หมดนะครับ คำตอบก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ สำหรับผมก็ ขอมาเล่าให้ฟัง เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ